หน้าเรานะคะมีร้านน่าสนใจเป็นชื่อร้าน Lyn's The Shanghai Cafe and Gallery นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเข้าไปกินที่ร้านนี้กันนะคะ อันนี้คือป้ายหน้าร้านเลยค่ะ มีทั้งอาหารแล้วก็เป็นคาเฟ่นะคะ เราเข้ามานั่งในร้านกันแล้วนะคะ แล้วเราก็สั่งชาแล้วก็สปาเกตตี้ค่ะ ซึ่งชาของเราก็คือชาพีชเสาวรสค่ะ มาแล้วด้วยเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้นะคะเป็นชาพีชค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นชา cold brew นะคะ อันนี้ แล้วก็อันนี้พีชกับเสาวรสค่ะสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งของเรานะคะ แล้วก็ชาค่ะ อันนี้นะคะ ภาษาจีนข้างหน้าก็คือหลินนะคะ มีภาพเขียนด้วยนะคะ สวยเลยค่ะ ถึงหน้าร้านแล้วนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงค่ะ ก็มีคนมาพอสมควรเลยนะคะ นี่ค่ะสตูของเรามาแล้วนะคะ อันนี้เป็นหมูกรอบค่ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้ม นี่ค่ะสตูของเรานะคะ ก็จะมีเนื้อหมู มีเครื่องใน มีเลือดต่างๆค่ะ นี่นะคะ มาค่ะ รสชาติเหมือนน้ำก๋วยจั๊บค่ะ ก็อร่อยดีนะคะ เดี๋ยวเราไปกินก่อนนะคะ เรากินสตูเสร็จแล้วนะคะ รสชาติก็คล้ายๆกับเครื่องพะโล้ค่ะ ผสมก๋วยจั๊บอย่างนั้นเลยค่ะ ก็เป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นข้าว เป็นเครื่องใน มีเนื้อหมู มีเลือดอย่างนี้ค่ะ ก็รสชาติโอเคค่ะ แต่ที่ชอบก็คือ เอ่อ น้ำจิ้มค่ะ เป็นน้ำจิ้มพริกสับกับกระเทียมค่ะ อันนั้นคือกินคู่กันแล้วแก้เลี่ยนได้ดีมากๆเลย ก็ราคาก็เอ่อชุดที่สั่งเมื่อกี้ก็คือ หกสิบบาทค่ะ ก็โอเคค่ะ โดยรวมก็ถือว่าดีนะคะ ใครว่างหรือว่าใครแวะมาที่สงขลาก็มากินที่ร้านข้าวสตูเกียรติฟังได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านคาเฟ่นิรวานนะคะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ใกล้ๆกับจุดชมวิวเขาน้อยนะคะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศตรงนี้นะคะ ก็เห็นชายหาดเห็นทะเลด้วยค่ะ บรรยากาศดีค่ะ เป็นภายนอกร้านนะคะ ร้านก็จะมีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor ค่ะ ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นแอร์ค่ะ เรานั่งอยู่ข้างนอกนะคะ เพื่อรับลมค่ะ ชมวิวสวยงามมาก ตอนนี้นะคะก็กำลังนั่งอยู่ที่คาเฟ่นิรวานค่ะ ก็บรรยากาศดีนะคะ เห็นวิวทะเลด้วยค่ะ ที่นี่นะคะมีทั้งอาหารเครื่องดื่มค่ะ แต่ว่าเราสั่งแค่เครื่องดื่มนะคะ ชาเย็นค่ะ นี่ค่ะ กรอบรูปเอาไว้ถ่ายรูปได้ แต่ว่าตอนนี้มันร้อนมาก ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ร้านสุกี้นครในค่ะ ก็เป็นร้านเล็กๆนะคะ แต่เขาบอกว่าสุกี้นครในเนี่ยมีชื่อค่ะ เราก็เลยมาลองกินอยู่นะคะ อยู่ที่ย่านเมืองเก่าค่ะ ในร้านเนี่ยก็มีโต๊ะไม่เยอะค่ะ แล้วก็เวลาสั่งก็คือให้เดินเข้าไปสั่งข้างในตรงนู้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอสุกี้ของเรามาค่ะ อันนี้นะคะเป็นสุกี้แห้งที่เราสั่งไปค่ะ ก็เป็นสุกี้แห้งทะเลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำซอสของสุกี้ค่ะ ก็แห้งดีนะคะ เดี๋ยวเราลองมากินก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ รสชาติของสุกี้นะคะก็ อืม เผ็ดออกเผ็ดหน่อยๆค่ะ ไม่หวานนะคะ แล้วก็มีกลิ่นของเต้าหู้ยี้นะคะ โดยรวมก็รู้สึกเผ็ดค่ะ <laughs> แล้วก็วุ้นเส้นไม่เยอะค่ะ ผักเยอะ แล้วก็เครื่องเยอะค่ะ ก็คือเครื่องจะเยอะเลยนะคะ แต่ว่าเส้นของวุ้นเส้นอ่ะไม่เยอะ เส้นนิดเดียวเอง แต่ว่าผักเยอะค่ะ นี่ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปกินก่อนนะคะ เรากินหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ กินหมดเรียบร้อยแล้ว <laughs> เมนูค่ะ ไม่ได้มีแต่สุกี้นะคะ ข้าวผัดซีอิ๊ว ข้าวเอ่อขี้เมาทะเล อะไรแบบนี้ก็มีนะคะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะคะ ร้านเปิดอาทิตย์ถึงศุกร์ค่ะ หยุดวันเสาร์ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ร้านไอติมค่ะ ร้านจินกั้วหยวนไอติมยิวนะคะ เจ้าของร้านคือนายยิวแซ่อ่าวค่ะ ตั้งแต่ สองสี่เจ็ดหก ถึงปัจจุบันนี้เลย นี่ค่ะบรรยากาศร้าน ก็เป็นแบบร้านโบราณโบราณนะคะ ก็มีคุณป้าอยู่ตรงนี้ค่ะ ได้ไอติมมาแล้วนะคะ อันนี้ถ้วยละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ เพราะว่าราดไข่ด้วยนะคะ ถ้าธรรมดา ยี่สิบ บาทค่ะ อันนี้นะคะ ไข่แดงก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย ไข่แดง กินแล้วนะคะ ไม่คาวค่ะ กินได้ค่ะแวะมาที่สงขลานะคะ ก็แวะมากินไอติมยิวได้นะคะ ไอติมใส่ไข่แดงค่ะ เรามากินไอติมต่อกันนะคะ แต่ว่าร้านนี้คือร้านไอติมโอ่งค่ะ ก็จะเป็นไอติมเอ่อใส่ไข่เหมือนกับเมื่อกี้ที่เรากินไอติมยิวนะคะ แต่ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง นี่ค่ะ ไข่จะเยอะกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะ อืม มีราดโอวัลตินแล้วก็ไข่ด้วยค่ะ อืม อร่อยค่ะ เนื้อไอติมก็เนียน แล้วก็มีความหนักในเนื้อไอติมค่ะ ไข่ไม่คาวค่ะ กินได้ อันนี้เป็นเมนูนะคะ ร้านไอติมโอ่งค่ะ ก็จะมีเมนูหลากหลายเลย ก็ใส่ไข่ทรงเครื่องยกล้อถั่วเขียวหวานครีมเรนโบว์ค่ะ มีลูกชิ้นด้วย นี่เลยค่ะ บรรยากาศร้านก็เป็นร้านทั่วๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านเย็นตาโฟเจโบนะคะ ก็เป็นร้านเย็นตาโฟชื่อดังของสงขลานะคะ แล้วเย็นตาโฟของเราก็มาแล้วค่ะ เป็นหน้าตาของเย็นตาโฟของเราค่ะ ชามใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเส้นใหญ่นะคะ ที่เราสั่งมีลูกชิ้น มี เอ่อเต้าหู้ค่ะ ว้าวเดี๋ยวลองลองมากินดูกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง น้ำซุปนะคะ ก็อร่อยดีค่ะ กลมกล่อมดีเลยนะคะ แต่ว่ากลิ่นของเต้าหู้ยี้เนี่ยยังไม่ยังไม่แรงมากนะคะ ก็เขาก็จะมีเครื่องปรุงมาให้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ปรุงเติมพริกเติมน้ำส้มก็จะได้รสเต็มที่เลยค่ะ นี่ค่ะ มีการน้ำชาด้วยเห็นไหม <laughs> ถ้าเราอยากจะเติมเต้าหู้ยี้เพิ่มนะคะ เราก็เติมได้ค่ะ เขามีให้ด้วยนี่เลยค่ะ ค่ะ เราจะกิน ลูกชิ้นก่อนเลยค่ะ อืม งั้นเดี๋ยวเราไปกินก่อนนะคะ เป็นบรรยากาศของร้านเจโบเย็นตาโฟนะคะ ก็จะเป็นร้านโบราณค่ะ นี่ค่ะ ก็ธรรมดาก็หกสิบ พิเศษเจ็ดสิบ ซุปเปอร์มีถึงแปดสิบบาทเลยนะคะ อันนี้เป็นหน้าร้านของเจโบนะคะ เย็นตาโฟเจ้าเก่าค่ะ ค่ะ ร้านไอติมโคมนางงามค่ะ ไอติมโคมนางงามสงขลานะคะ นี่เลย อันนี้เราสั่งเป็นถั่วเขียวค่ะ มีถั่วเขียวอยู่ข้างล่างด้วย เดี๋ยวเราลองชิมกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ข้างบนโรยด้วยโอวัลตินค่ะ ข้างบนเป็นไอติมกะทินะคะ อืม อันนี้คือถั่วเขียวค่ะ ถั่วเขียวนิ่มดี ไอติมถั่วเขียวนะคะ อันนี้กะทิอร่อยดีค่ะ เนื้อแน่นอยู่ แล้วก็ข้างล่างถั่วเขียวก็ อืม มีรสเค็มๆนิดหน่อยค่ะ แล้วข้างบนก็โรยด้วยผงโอวัลตินค่ะ อืมไอติม สี่ลูกนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศที่ร้านนะคะ ร้านไม่ใหญ่ค่ะ ก็เป็นห้องหนึ่ง นี่ค่ะคลุกถั่วเขียวกับไอติมค่ะ ก็จะเค็มๆหวานๆดีค่ะ อร่อยดี ร้านก๋วยเตี๋ยวกลับเพชรนะคะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นกลับเพชรค่ะบริเวณหน้าบริเวณหน้าร้านค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นกลับเพชรค่ะ ก็ร้านนี้จะดังเรื่องลูกชิ้นนะคะ ก็ราคาพื้นฐานก็จะมี สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ร้อยเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นของดีเมืองสงขลาอีกร้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาดังเรื่องลูกชิ้นค่ะ เมื่อกี้สั่งกันไปแล้วบะหมี่ค่ะ รอนะคะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านที่เพื่อนที่อยู่ที่สงขลาแนะนำมาค่ะ ลูกชิ้นกลับเพชรก็เลยโอเคงั้น เพราะว่าตอนแรกจะไปกินร้านไอติมอีกร้านหนึ่งแต่ว่าร้านไอติมมันปิดก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยวแทนละกัน จากที่ตอนกลางวันเรากินเย็นตาโฟไปแล้วนะคะ ตอนนี้ตอนบ่ายก็กินอีกหนึ่งรอบค่ะ เราสั่งบะหมี่เอ่อลูกชิ้นหมูไปนะคะ เพราะว่ากระดูกหมูหมดก็เลยเอาเป็นหมูธรรมดาแทนค่ะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ ก็จะมีบะหมี่แล้วก็มีผักบุ้งค่ะ แล้วก็จะเป็นลูกชิ้นนะคะ นี่ลูกชิ้นเป็นเหลี่ยมๆกับกลมๆค่ะ อันนี้นะคะเป็นบะหมี่เส้นกลมค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นกลมนะคะ แล้วก็จะเป็นลูกชิ้นค่ะ เหลี่ยมๆเหมือนคล้ายๆหมูยอค่ะ น้ำซุปนะคะ เมื่อกี้ลองชิมแล้วร้อนมาก นี่ค่ะ อืม ครึ่งหมูค่ะ อืม มีกลิ่นพริกไทยด้วย ลูกชิ้นค่ะ ก็ลูกชิ้นหมูค่ะ แต่ว่า เอามาหั่นเป็นสี่เหลี่ยม อืม อันนี้ออกเค็มเค็มกว่า ร้อนมาก และเราก็กินเสร็จแล้วนะคะ ก็ อิ่ม อร่อยดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านเกาะไทยค่ะ เป็นร้านโจ๊กชื่อดังของที่นี่เลยนะคะ ปาท่องโก๋ค่ะ ชุดเล็กห้าบาท
โดยรวมนะคะโจ๊กก็เนื้อไม่ได้เนียนมากค่ะคล้ายๆข้าวต้มแล้วก็หมูสับอร่อยค่ะเพราะว่าหมูสับเป็นหมูสับเองไข่ก็กำลังดีเลยค่ะ